ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ สวัสดีค่ะสวัสดี FC สุผู้สุคนเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นเสาร์วันที่เท่าไหร่23แม่นบ่
ครับผม
23เนาะค่ะ สีเบิกบานจักหน่อยเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ อาการไอของแม่ครูก็หายเนาะค่ะ
ครับ
ให้ว่าเป็นมื้อหนึ่ง ค่ะก็ มื้อนี้ก็ได้รับแขกแล้วเพิ่นก็มาหาปู่แต่เช้าเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ FC ก็ร่วมบุญมาผู้ละเล็กละน้อยเนาะค่ะก็
ครับผม
เฮ็ดไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆนั่นล่ะค่ะมื้อนี้ก็ สีแดดๆนะคะมื้อวานก็ฝนบ่ตก
ครับ
หินก็สิเอาเข้าได้แล้วก็แม่ครูก็เลยเอิ้นช่างเสยเข้ามาเนาะค่ะ
ครับ
เอิ้นช่างเสยเข้ามามื้อนี้ก็ เลยมาเว้ากับปู่ปู่ก็เลยว่าพ่อสิให้เฮ็ดเร็วๆนี้ว่าซั่น
ครับผม
เฮ็ดท้าวกุเวรเนาะค่ะเนี่ยก็คือองค์นี้เนาะค่ะองค์
โอ้องค์นี้บ่ครับ
ค่ะองค์นี้เนาะค่ะ
อ๋อ นี่ครับเนี่ย
ก็เลยให้ช่างเสยเพิ่นมาเบิ่งเนาะค่ะ
นี่ครับ
เร็วๆเพราะว่าสิเฮ็ดแท่นเฮ็ดองค์บักใหญ่เลยค่ะ
อันนี้ท้าวกูเวนบ่แม่ครู
ค่ะท้าวกุเวรปางเพิ่นเป็นเทพเนาะค่ะของเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณนั่นล่ะค่ะมันมีหลายปาง
ครับผม นั่งอยู่ด้าน นั่งอยู่ด้านหน้าคือกันบ่ครับ
ค่ะแม่นถัด้มาด้านซ้ายนะคะด้านซ้ายของท้าวเวสสุวรรณนะคะ
โอ ครับผม ครับ
นั่นล่ะ ก็เลยบัดนี้ก็สิเป็นองค์ปางเทพเพิ่นค่ะก็เป็นแท่นนะคะแท่นสูง เพราะว่า ช่างเสยมาเบิ่งโอ้ยสิได้เฮ็ดสูงเติบเด้แม่ครูว่าซั่น
ครับ
ก็เลยถามเลาว่าสิว่างบ่ก็แล้วแต่แม่ครูสิให้เฮ็ดว่าซั่นตามปู่ระบุว่าก็วางศิลาฤกษ์ก็คือวันที่5 เดือนหน้าเนาะค่ะ
วันที่ 5 ครับเนาะ
ค่ะแม่ครูก็เลยขอโชคขอลาภขอพรจากปู่ แต่ที่แม่ครูไปจุดก็สิเห็นนำกันนะคะ81นะคะ
ครับ
ขอเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ ผู้ใดไปขอก็จุดธูปก็บ่ขึ้นเนาะค่ะเลข
บ่ขึ้นครับ
แม่ครูเลยไปจุดขึ้นเลข8ตัวเดียวแล้วก็หายไปเลยบ่มีเลขเบิ่งยากนะคะ
ครับผม
แล้วก็ตัวสุดท้ายแม่ครูว่าขออีกจักตัวเด้อปู่คันบ่ให้สามตัวเพิ่นก็เลยเขียนเลข1ขึ้นมาเนาะค่ะ
ครับ
81นะคะเด้อ81และมื้อเช้านี้แปลกอีกอันหนึ่ง พอดีลอตเตอรี่เข้ามาเนาะค่ะ
ครับ
เข้ามาแม่ครูก็เลยถามว่า ปู่มื้อนี้ให้แม่ครูไปหยิบตัวใดบอกได้ปู่ลูกหลานก็บ่มีเงินสิซื้อ คันให้หลายตัว ไปหยิบ97ว่า
เก้าเกียรติ
จั่งซี้97แม่ครูก็เลยไปหยิบ 97มาเนาะค่ะ
โอ้ครับ
ให้ว่าเขามาบางหนึ่งหั่น
ครับ
ให้ว่าไปหยิบให้ไปเอา97 97ก็บ่หลายบัดที่แรกเราว่า77ว่าซั่นเราว่า77แม่นบ่ปู่เว้าดีๆเด้อ97ว่าซั่น
ครับ <laughs>
ว่าแม่ครูก็ แม่น97คือ77แม่ครูก็เอาเทิง97กับ77นั่นล่ะ
ครับผม
เนี่ยอันนี้71เนาะ71เอากันไว้คือเก่าล่ะค่ะ
ครับ
เนี่ยอันที่แม่ครูหยิบเนาะค่ะ
โอ้ครับ
เอามาเว้าสู่พี่น้องฟังหาเพิ่น
ครับ
อยากให้เพิ่นได้นำกันแต่ว่าเลขปู่เลาให้หยิบยามใดอั่นน่ะห่าเที่ยก็ออกท้ายสามตัวห่าเที่ยก็ออกสองตัวเนาะค่ะ
ครับ ส่วนมากจะมีรางวัลเนาะครับเนาะ
แม่นพอดีบ่เงียบๆบ่มีคนแม่ครูก็เลยถามขึ้นมาสวดมนต์พอดีลอตเตอรี่เขาเจ้าก็พายเข้ามาพอดี
ครับผม
ปู่เพิ่นพายเข้ามาแล้วมันมีบ่อยู่แผงเบิ่งดูไปหยิบ97เด้อว่าซั่น
อืมครับผม
แต่ว่าแม่ครูก็เลยได้97แล้วก็79แล้วบัดที่แรกว่า77เด้ค่ะ ปู่ตาว่า77 77แม่นอีหยังปู่ เอาเว้าดีๆเด้อ97ว่าซั่น
ก็บ่แน่เนาะค่ะ77อาจจะเป็นรางวัลเลขท้ายก็ได้เนาะค่ะ
แม่น
ครับ
แม่ครูก็ดึงเอา97กับ77แล้วบ่มีหลายมี
มัน ก็มีหลายรางวัล
ค่ะมีหลายรางวัลเนาะ
เท่านี้
อันนี้ก็บ่แน่เด้อวันที่5เป็นฤกษ์ยามงามดีเนาะครับกับ81ที่ได้ว่าอาจจะเป็น581ก็ได้
เนาะบ่แน่นี่ล่ะเป็นปัญหาปู่
ครับผม ครับผม
อาเที่ยเพิ่นบ่ให้เป็นโตเนาะค่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็อยากปิดอยากบังแต่ว่าออกมาตีง่าย <laughs> นั่ง
<laughs> ครับตีง่ายครับตีง่าย
นาคน้อยสิเป็นลมติ เลขบ่ได้ซื้อนำหมู่ยังสิเป็นลมอยู่ติ
<laughs> ครับ รุ่นน้ำมูไหล
ลุ้นนำหมู่หลาย มื้อนี้ก็จังว่าสิเอารถออกไปล้างอย่าฝนตกเด้อปู่เอ้ยเนาะ รถเบนซ์บ่ทันล้างดอกล้างรถคันขาวก่อน
ครับผม
เลขท้าย1684นั่นล่ะ แต่ว่าไปล้างยามใดออกยามนั้นเด้ล่ะละอาหารกลางวัน
ครับผมโอ้มื้อนี้เจ้าคันนี้ไป
แม่นเอาถอยออกไว้แล้วรถแดงเอาเข้าไว้เอา
ครับ ขี่คันใดก่อนคันนั้นแหละครับออก1684พี่น้อง
นั่นล่ะ อันมื้อใดไปล้างมันออกเด้ตะกี้เอไปล้างออกหมดมื้อหมดเว้น 84แต่ว่ารถเบนซ์ปู่เนี่ยใกล้มื้อก่อน
<laughs> ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะไปล้างให้มันได้คันล้างบ่ได้มันสิบ่ได้อีก
ตก ตกบ่ตกก็ต้องล่างแล้วมื้อนั้น <laughs> ครับ
แต่ว่าซื้อบ่ล้างจักเทื่อมันจะมีแต่ฝนล้างให้
ครับ
ค่ะ นั่นล่ะอากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะให้พี่น้อง
ครับผม
รักษาสุขภาพนำค่ะเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนทั้งฝนตกเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเนาะค่ะ ถือฝนแดดก็เป็นนะคะมีอาการไอ เจ็บคอเป็นไข้ ไข้อยู่แม่ครูบ่ได้เป็นโดนค่ะก็
ครับผม
ด้วยบารมีปู่ขอปู่นั่นล่ะคันนั้นปู่เอ้ย อันบ่มีไผมาส่งแทนเด้ปู่เอ้ยหั่นดอกบ่มีไผอันนั้นได้ยินเสียงปู่เด้คันลูกบ่เซาหั่นดอก ปู่ก็ไข้อยู่ดอก แล้วก็เฮ็ดน้ำมนต์ให้กิน <laughs> ก็พอคลายความเชื่อเนาะค่ะด้วยความเชื่อเจ้าของ
ครับ ครับ ครับผม
มันสิแม่นบ่แม่นก็เฮาเชื่อมันได้เกิดจังซี่นะแม่ครูก็เลยดีขึ้น
ครับผม ครับ
ค่ะก็เป็นได้มื้อนึงคืนนึงนั่นล่ะค่ะ
ครับ
แต่ว่ายามเป็นแต่ว่ามื้อนั้นมื้อวานนี่ก็รับแขกได้เด้ ค่ะ ค่ะบัดนี้ก็แม่ครูก็สินิมนต์ปู่นะคะ
เออฮะ นิมนต์ปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุมเจ้าชื่อเจ้าค้านเจ้าบ้านเจ้าช่องพ่อกับท้าวเวสสุวรรณว่ากันว่า
สาธุสาธุปู่
นิมนต์ปู่คือผาขาวเรียบร้อยแล้วลูกเนาะสักการะบูชาเทพไพเทว่า ลูกร้านมามือหนึ่ง พอว่าค่ะ ใจกับประชงอย่างเดียวนั่นแหละพอจะขอโชคขอราบขอโชคขอหมานคือเก่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ลูก
วันที่23ปู่
วันนี้วันที่ชาวถามใช่ไหม
ครับปู่
ชาวถามเมื่อมือเมื่อเบ้น
ครับ
ลูกร้านก็ตั้งตารอมือได้เนาะคือขึ้นเดือนผัดว่า
ครับปู่
มือได้เนาะคือได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานผัดว่าได้เนาะลูกเนาะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่าง อ้าว แม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างขุดน้ำบ่อก่อศาลา สร้างประตูโค้งก็กำลังสิสำเร็จเรียบร้อยนะลูกเนาะ
ครับปู่
ท้าวเวสสุวรรณกำลังเก็บงาน ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ หอระฆังก็เสร็จ โบสถ์ก็เสร็จ พญานาคก็เสร็จแล้ว เหลือศาลาการเปรียญ กำลังสิเฮ็ดศาลา กำลังสิเฮ็ดหลังคานะลูกเนาะ
ครับปู่
แล้วแล้วได้ล่ะ มื้อนี้ก็แล้วได้มุงหลังคา
หลังคา ครับ
แล้วนะ เสา 15 ต้น
ครับ ก็จะมีก่ออิฐแผงข้างหน้าครับ สีหน้าครับ ใส่ลาย
เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะลูกเนาะ ครับผม ขุดน้ำบ่อก่อศาลา สร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเอง ผู้ลางคนบ่เคยเฮ็ดเคยสร้าง บ่เคยเข้าวัดเข้าวา บ่เคยแม้แต่สิย่างกายวัดกายวา ได้มาฟังปู่ตาแล้วเกิดใจใสศรัทธาขึ้นมา ด้วยจิตด้วยใจของลูกของหลาน ผู้ลางคนก็ด้วยความเชื่อนะลูกเนาะ
ครับผม
ความเชื่อส่วนบุคคล สิ่งที่บ่เห็นตัวตน สิ่งที่มองบ่เห็น มันก็คือกันกับเฮาสิเดินไปทางหน้านั่นนะลูก สวรรค์ก็บ่เคยเห็น นรกก็บ่เคยเห็น ทุกคนบ่เคยเห็น แต่ก็ต้องได้ไปเจอแล้วลูกเด้อ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง แต่ไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้นะลูกนะ จิตวิญญาณ โลกวิญญาณก็มีจริง แต่ไม่สามารถจะมองเห็นได้ มีแต่บางคนที่มีเซนส์ มีเซนส์คักปานใด บางเทื่อบางทีก็บ่เห็นนะลูกเด้อ มันเกิดจากจิตนะลูกนะ เกิดจากจิตใครบางคนที่สื่อสารได้ บ่แม่นว่าสิมองเห็นได้ คันมองเห็นจิตวิญญาณกับคนย่างตำกันล้มพู้นแล้ว
ครับผม
แต่ว่าจิตวิญญาณ จิตพิเศษก็มี บาดนี้จิตวิญญาณก็มี จิตวิญญาณชั่วร้ายก็มีนะลูกเด้อ แอบแฝงในตัว เป็นมารก็มี มันบ่แม่นว่าสิดีไปหมดได้ บ่แม่นว่าจิตวิญญาณ ตั๋วเป็นองค์นั่น ตั๋วเป็นองค์นี้ ตั๋วเป็นปู่นั่น ตั๋วเป็นปู่นี่ แลกหน้ากินกับมือได้
จิตวิญญาณบ่ปู่
งานแบบจิตวิญญาณชั่วร้ายมาครอบงำเราก็มี
โอ้ ครับปู่
บางเทื่อบางทีลูกหลานบ่รู้ตัวนะลูกเนาะ ครับ หลงไปในคำเขาพาเว้าพาว่า ดึงลงนรกพุ้นนะ
ครับ
บ่แม่นดึงขึ้นสวรรค์นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นให้ลูกหลานพิจารณาเด้อลูกเด้อ ก่อนจะเชื่ออะไร จงเชื่อมั่นตัวเองก่อน เชื่อมั่นตัวเอง เชื่อมั่นว่าจริงไหม ว่าจริงแค่ไหน เท็จแค่ไหน การกระทำเขาทำแบบไหน เขาทำจริงหรือไม่จริง เราต้องพิสูจน์ด้วยตัวเราเอง เข้าใจไหม
ครับ
บ่แม่นมีแต่คำจ๋าคำเว้า มีแต่คำมาคุยโว้โอ้อวด ว่าสิสร้างนั่น ว่าสิสร้างนี่ แต่ไม่เห็นผลสำเร็จสักอย่างเนาะ ยืมเนาะ
ครับปู่
อะไรน่าเชื่อถือและไม่น่าเชื่อถือ ลูกหลานจงพินิจพิจารณาเอง เพราะว่ามันมีสายมารกับสายพระพุทธเจ้า เพราะว่ามารมันมาคู่กันนะลูกเด้อ
ครับปู่
อยากล้มล้างพุทธศาสนา แต่ล้มล้างบ่ได้ ล้มล้างบ่ได้นะลูกเด้อ ครับ เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายทาง ให้ว่าอยากเอาชนะ หมู่มารอยากเอาชนะ แต่ก็เอาชนะบ่ได้
ครับปู่
กิเลสตัณหาพาคนตกต่ำแล้วลูกเด้อ นี่แหละกิเลสตัณหาของมนุษย์ทุกผู้ทุกคนมีทุกคน แต่เราจะมีมากมีน้อย แล้วก็อยู่ที่จิตใต้สำนึกของเรา ว่ากูสิเฮ็ดดีหรือบ่เฮ็ดดี ว่ากูสิทำดีหรือกูสิบ่ทำ ผู้ลางคนเอาเปรียบเอารัดคน ฮู้จักว่าเขาบ่มีทางสู้ ข่มเหงไม่เป็น นั่นล่ะ อันนั้นก็เป็นบาปเป็นกรรมแล้วลูกเด้อ
ครับผม
เพราะใจบ่มีศีลมีธรรม คนเฮาฮู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี สิ่งไหนที่ไม่ใช่ของเรา เอาไปก็เป็นทุกข์ อันใดบ่แม่นของเฮาเอาไปแล้วก็บ่ได้เฮ็ดให้เฮาดีขึ้นนะลูกเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นมอบหมายให้ทุกผู้ทุกคนมาสร้างความดี ให้มาสร้างความดี ให้มีสติ ก่อนสิมีสตางค์ต้องมีสติ อย่าเอาความโลภมาครอบงำเจ้าของหลาย คันโลภมากลาภมันก็หายแล้วลูกเด้อ อยากได้หลายมันให้ อยากมีหลายมันตาย เอาเปรียบเอารัดคนเท่าใด เจ้าของแฮ่งทุกข์แฮ่งจมลงแล้วลูกเด้อ เพราะฉะนั้น ในเมื่อเฮามีลมหายใจ มีโอกาสที่ต่อสู้ไปทางหน้า ให้ฮู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเอง อย่าสันดื้อสันโดด อย่าเฮ็ดเกินตัว ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราประมาณตัวได้ ก็ถืออยู่ได้ในโลกใบนี้แล้วลูกเด้อ คู่มื้อนี่คนจิตใจคับแคบ ฆ่ารันฟันแทงกันง่าย ได้เงินอีหยังแด่ เอามาเป็นอารมณ์ เอามาเคียดแค้น เอามาเก็บไว้ในใจระเบิด ระเบิดออกมาผัดว่า จิตบ่สงบว่าจั่งซี้เด้ เป็นโรคประสาทผัดว่าจั่งซี้เด้ นี่ล่ะหาลางเทื่อ คนบ่ฮู้จักปล่อยวาง มีแต่เก็บกดเก็บเข้าไป เก็บเข้าไป บ่ฮู้จักปล่อยวาง บ่ฮู้จักฟังเทศน์ฟังธรรมเพิ่นเว้า เพิ่นบรรยายธรรมให้ลูกให้หลานฟัง บ่เปิดใจฟัง เอาแต่ใจตัวเอง ขี่รถออกไป ชี้หน้าด่ากันเลย กันยิงปัง ปัง ปัง ตายแล้ว ทุกวันนี้แปลกเลยว่ะ ยิงดูป่ะ
สามเที่ย
บึดนึง เว้าบ่ดี ยืมขี่รถออกไปได้ยืม
ครับปู่
ไปตัดหน้าเขาได้ยืม เขาชี้หน้าเด้อ ควาย ว่าซั่นว่า
ครับ
ยืมกับว่าก็มึงว่าไผก็ควาย มึงว่ากูเป็นไผ ว่าซั่นเด้อ ยืมมากูโตกูโตไปใส่เขา เขาเอาปืนมายิงค่ะ ปัง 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 เรียบร้อยเลยยืม
เรียบร้อยเลยติปู่
เรียบร้อยเลย ตายช่างมันแล้วยืม
ครับปู่
แม่นก็ยังบ่เล่นไปเลยก็ปืนนะยืม
ครับ
มันบ่ฮู้จักพ่อฮู้จักแม่แล้วปืนน่ะ ว่าจะเร่งใช้ตายหมด
ครับ
มันเป็นจังซั่นเด้อปืนน่ะ เพราะฉะนั้น ลูกหลานนี่ล่ะ บ่ยับยั้งชั่งใจ อีหยังแด่ก็เป็นไปเด้อยืม
ครับปู่
บ่สมพอเกิดเหตุก็เกิด บ่สมพอฆ่ากันก็ฆ่าเนาะ คู่มื้อนี่ ย้อนจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต สัตว์นรกมาเกิดหลาย เอามาเกิดแล้วก็ยังบ่ปฏิบัติตนให้เป็นคนดีได้ ผู้ลางคนกินยาบ้า สูบยาบ้า กลับมาก็มาฆ่าพ่อฆ่าแม่ ขอเงินบ่ได้ เอาคู่มื้อ ขอคู่มื้อ ขอพ่อขอแม่ มันบ่ว่าเฮาเป็นพ่อเป็นแม่มันเด้ พวกสัตว์นรกน่ะ มันฆ่าได้หมด ไม่รู้บาปบุญคุณโทษ ไม่รู้คุณพ่อคุณแม่ พวกจังซั่นตกนรกแล้วตกนรกอีกได้ลูก
ครับ
นั่นล่ะ เขาให้มา เกิดมาใช้กรรม มาล้างกรรมเก่า ก็ยังเฮ็ดคือเก่า มันก็เลยเกิดขึ้นอยู่บ่เซา ลูกหลานก็ได้เป็นดวงคือและบ้านเมืองวุ่นวือวุ่นวายบ่สมัยนี้
ครับปู่
มีแต่ฆ่ารันฟันแทงกัน ฟ้าดินถล่มทลายลงมา ธรณีสูบไป น้ำในก็ท่วม ฟืนไฟก็ไหม้ มาร้ายหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่จิตใจของมนุษย์ กะโหดเหี้ยมอำมหิต ฆ่ากันกิน เพราะฉะนั้นมีแต่คนมีบุญเท่านั้นเด้อลูกเด้อ สิอยู่ได้ในยุคสมัยนี้ คันผู้ใดมีจิตเมตตาสูง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ฮู้จักกิน ฮู้จักทาน ฮู้จักเฮ็ด ฮู้จักสร้าง ถ้ามีแต่คนแบบนี้ บ้านเมืองก็เจริญนะลูกนะ เทวดาฟ้าดินเพิ่นก็ถือว่าได้ลงโทษนะลูกเด้อ มีแต่มนุษย์เฮ็ดมนุษย์เอง มีแต่เอาเปรียบเอารัดกัน ผู้ใดเจ้าใหญ่นายโตบังคับคนต่ำก็เจ้าของ คนด้อยก็เจ้าของ มันเป็นจังซั่น เพราะฉะนั้น พ่อได้มาออกมาเว้ามาจาให้ลูกหลานมีสติ แล้วก็จะได้มีสตังค์นะลูกเนาะ ได้เฮ็ดได้สร้างให้ลูกหลานสามัคคีกันนะลูกเด้อ
ครับปู่
สามัคคีเท่านั้นที่จะรวมพลังเป็นหนึ่งเดียว คือสิได้เฮ็ดได้สร้าง คือแม่ครูพาเฮ็ดพาสร้างกันนอน สามัคคีรวมพลัง คนไหนที่ไม่สามัคคี ก็ออกไป มีแค่นั้นเด้อ
ครับปู่
คันบ่สามัคคี คันบ่อยากเฮ็ดอยากสร้างกับหมู่กับพวก คันเว้าในศีลในธรรมแล้วบ่เอาความพอกับไปนะลูกเนาะ ออกไปข้างนอกจะมาอยู่ข้างใน คันอยู่ข้างในมันเป็นทุกข์ ไปอยู่ข้างนอกพุ้นล่ะลูก หม่องผีบ่ท่องคนบ่เที่ยวพุ้นล่ะ
ครับปู่
หม่องนี้คันบนให้ดีมันบ่ดีขึ้นก็บ่ต้องเฮ็ด คันเฮ็ดแล้วมันทุกข์มันยากมันจิบหายก็อย่าเฮ็ดเด้อลูกเด้อ หยุดนะลูกนะ หยุดซะ แม่ครูบ่ได้ดึงคนลงนรกเด้อลูกเด้อ กำลังช่วยคนขึ้นสวรรค์ ให้มีกินมีใช้มีทาน ดูจังคือ ผู้ลางคนก็นี่ติบอกเลขบ่ถืกจักเทื่อ มึงแต่เฮ็ดให้กูจิบหายว่าซั่นว่า นางดักผู้จังซั่นแฮงบ่ถืกหลาย ว่าเท่าใดแฮงบ่ได้นะลูกเนาะ
ครับปู่
เขาได้ปานใดเจ้าของก็บ่ได้ เป็นหยังเพิ่นคือได้ เป็นหยังเว้าอีหยังว่าจาคือศักดิ์สิทธิ์ ก็ย้อนบุญบารมีเคยเฮ็ดเคยสร้างสะสมบุญมา ย้อนจิตย้อนใจ เขาน้อมรับเด้อลูกเด้อ เขากล้าพูดกล้าทำ กล้าเฮ็ด มันก็เลยได้ เพราะฉะนั้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล บังคับใครบ่ได้นะลูกเนาะ
ครับปู่
บังคับคนให้มาเป็นคนดีมันบังคับยาก แต่ บอกซื่อๆ น่ะ อันใดบ่ดีไปง่ายๆ พ่อแม่สอนก็บ่ได้ บอกบ่ได้ ผู้จั่งซั่น ตามกรรมตามเวร เฮ็ดมาจั่งใดเป็นจั่งซั่นได้จั่งซั่นเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อยู่ที่ตัวเราเลือกเอง เฮาเลือกเองเด้อ ทางเดินคือเฮาเลือกเอง พระพรหม ยมราชบ่ได้เลือกให้ แต่เพิ่นสรรเสริญคนดีเด้อลูกเด้อ ผู้ใดเฮ็ดดีทำดี เพิ่นสิยกยอก่อปั้น เพิ่นสิยกให้สูงขึ้น บ่ให้ต่ำลง สำหรับผู้ใดจิตใจอาฆาตมาดร้าย เป็นมารพุทธศาสนา ก็มีแต่สิต่ำลง ต่ำลง ต่ำลง แล้วก็เฮ็ดให้จิตใจเจ้าของหมกมุ่น มีแต่ความทุกข์ ความยาก ความเดือด ความร้อน ฮ้อนรน ในหมกในใจเด้อลูกเด้อ ตกนรกทั้งเป็น คนแบบนั้นคือไม่รู้จักปล่อยวาง บ่ฮู้จักปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง แก้ไม่ได้สักอย่างเดียวเนาะ
ครับผม
มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น จิตใจของมนุษย์มันสุดที่จะหยั่งถึง มื้อนี้เว้าดี มื้ออื่นเว้าร้าย มื้อนี้เห็นหน้าทำท่าดี มื้ออื่นมาอาฆาตมาดร้ายเขาแล้ว ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน มันก็เลยเป็นทุกข์ไงลูก ในเมื่อเรารู้จักปล่อยวาง เขาดีเขาดีไป ผู้ใดจั่งใดก็ตามเขา เฮาปฏิบัติตัวให้เฮาดี ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะลูกเด้อ
ครับ
วันนี้แก้ได้ พรุ่งนี้แก้ได้ แต่มื้อวานนี่กลับไปแก้ไขบ่ได้ แต่เฮาแก้ปัจจุบันได้นะลูกนะ เพราะฉะนั้น พ่อไป รำคาญไป พ่อเว้าอยู่นะ น่าได้เลขหลายว่าค่ะ หึไหวหมดนี้ว่าค่ะ อ้าว ก็ธรรมดาล่ะเนาะ ธรรมดา จะเฝ้าคือแล้วเลขเบอร์นั่นน่ะ มันบ่ทันสิฮอดง่ายดอก ให้มันใกล้ฮอดก่อนวันที่ 1 นั่นน่ะ
ลอตเตอรี่มานั่งเฝ้า
ลอตเตอรี่มานั่งเฝ้าก็จะเฝ้าไปซื้อหลาย เขาพายมาบ่อึดบ่อยากดอก 19 นั่นน่ะ
แม่นอยู่
19 น่ะ ให้ไปหยิบเอา เอา
ว่า 19 สิปู่
จะไปซื้อหลายก็ยืม จะไปหาเงินเลขเงินเบอร์
ครับปู่
มันบ่ดับบ่ดีเล่นไปนำบ่ถืกมันก็เป็นทุกข์
ครับปู่
ได้เงินเดือนมากก็บ่เหลือ
สาธุ
ได้มานำได้ก็เหลือเท่าละ 19 บาท 19 บาท
ครับปู่
บ่พอใช้พอสอย อีพ่อว่าค่ะ
ครับ
คันเป็นไปได้มื้อนี้ก็ให้ไปหยิบผัก 79 แล้วเด้อ
79 ติปู่
ก็มื้อเท่านั้นล่ะ อย่าไปหาเรื่องหลาย
ครับปู่
79 กับ 19
มื้อเท่านั้นล่ะ อย่าไปเว้ายาก มันจิบหาย คันมันบ่ถืกนั่นน่ะ อย่าไปหาเรื่องเลขเรื่องเบอร์ คันเป็นไปได้ก็หยิบจับ 97 79 เท่านั้นล่ะ
ครับผมปู่
เนาะลืมเนาะ
ครับ
พอหอมปากหอมคอเท่านั้นล่ะ สำหรับมื้อนี้ว่า บ้านชื่อข้าวถามเมิดมือเมิดเป็นอีพออาหารเที่ยง พ่อกระเทินพอ อาหารเที่ยงอาหารบ่ายอาหารเย็นป้ามาคือหลายอาหาร มาคือหลายคือดื่ม
ลูกหลานกินข้าวหลายครับเด้อปู่
หลายครับปู่เบิดมื้อ
มากินหลายค่ะเอาช่วงบ่ายหรือบ่
ก็ดี
ช่วงบ่ายนี่คือมือเป่าบ่มือนะ
เดี๋ยวตะปูสิปวดท้ายครับ
ช่วงบ่ายนี่เอากลางคือเอากลางคือเอารถไปล้างรู้ไหมบ่
ได้ยินแม่ครูว่ากันแต่ปู่
เอารถไปล้างไปพอสิหาเงินไปล้างรถจัก18 บาท
18 บาท
ช่วงบ่ายที่ปู่
เออ18 บาทกับพ่อเราลืมล้างรถคือแม่งบอกอีนางราชาขาแร่
ครับ
เดี๋ยวพ่อจะให้ติ๊บอีนางราชาขาแร่นะ เนาะ ให้ติ๊บจักบาทก็ใช่ละมือจักบาทบ่ละผู้ใดก็ได้ อ้าวว่ามือติ๊บจักบาทเลยเอามาตรวจสอบว่ามือติ๊บ เออข้าไปล้างรถ เอามาตรวจตาดูคือเออตั้งคันบ่ได้นะ ดูได้กระเป๋าผู้ใดมือเดี๋ยว
ทางขวาปู่
ทางขวาทางนาง
ขอตรวจสอบมันก็เด้อของอีนางนางรอด
ของเสียเอกครับปู่
เออมือบ่รักคือบางเนาะ คือแปรแอดแรกเนาะ
วันที่ 1ให้มันหนาขึ้นนะปู่
โอ้คืออ่านคอย
เอา อย่างน้อย เอาไหมครับปู่
อันนี้บ่มือ
อันนี้เสียเอกครับปู่เสียเอก
เอามาใหม่ เออใครเด็ก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ใคร
ไก่อยู่
2 3 4 5 6 7 เออ มันคือบอกโขก
ไหน
ขาด
เก้าใบ ไม่ต้องใบลอยปู่
เอามาเลย
ใบลอยทางคุณปู่
ทางไหนเอามาทับกันมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 ใบนี้ ใบนี้ค่อยมือ มือเห็นไหมใบนี้มือ
ครับปู่ครับปู่
อ่ะ ใบนี้มือ
มาใส่ถุงเสียไปปู่
ว่ามือของเขียว หรือว่าเด็กเคียง มาแหละ
ค่ะปู่
รู้กัน
แตงโมคารวะจะปู่
อันนี้ของอีนางแตงโมเอาให้มือถูกมือหลับมือถูกมือไม้สุขภาพแข็งแรงสะสมทางบุญไปเรื่อยๆแล้วลูกเด้อเฮงๆแล้วก็รวยๆนะ
จ้าปู่
ครับ
ได้ได้ ได้หรือเปล่า
903
อันนี้ของยืมขอคารวะอือพ่อสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆให้มือโขกมือหลับมือโขกมือหมานนะลูกเด้อเจริญเจริญอายุวันนะสุขะพละ
ครับผม สาธุปู ครับปู สาธุ
เฮงเฮงแล้วก็รวยรวย
สาธุปู
คือให้มั่นใจ อาของอือนางหนักเนาะ สะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆนั่งมาคู่นั่นหนักว่าทางหอยแข็งไปเรื่อยเด้อ
ครับปู ครับ
คอยเปิดคอยไปคอยกินคอยท่านคอยคือคอยฉากไปเฮงเฮงรวยรวย
สาธุปู
เห็นไหมติ๊บให้อีนางรัชชาเห็นไหม
ครับปู
นั่งไงเอารถไปล้างนะวันนี้นะเอาได้แค่นี้ละโอ้ยน้ำบักเผาว่าได้กินดอกบาน
<laughs> น้ำครับ
บ่ได้ตามตัวนักน้อยบ่ให้กินนะ
ได้ของโตก็เอาละ แล้วเอาอีหยังมากมายมาถือด้วยผิดปกติ
ครับปู
เนาะ
ครับ ได้ขี้เลย
อามือขบมือหลับมือขบมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุสาธุปู
สาธุสาธุ